ผมคิดหนักเลยครับ ว่าจะรีวิวยังไงไม่ให้หลุดสปอยโคนันเดอะมูฟวี่ภาคนี้ดี และนี่ถือเป็นเดอะมูฟวี่อีกภาคนะครับที่ผมชื่นชอบมาก ในฐานะแฟนโคนันคนหนึ่งนะครับกล้าพูดได้เลยว่าคุ้มค่าตั๋วสุดๆครับ และผมจะรีวิวแบบไม่ให้หลุดสปอยมากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะ เพราะว่าภาคนี้เนี่ยเขามีเนื้อหาที่เข้มข้น และมีฉากหลังที่สวยงาม แอคชั่นสุดมัน เวอร์ แต่ไม่เวอร์เกิน และเนื้อหาเส้นทางรักของคู่เฮจิ ให้เราได้ดูได้ฟินกันแบบจัดเต็มกับยอดนักสืบจิ๋วโคนัน เดอะมูฟวี่ ยี่สิบเจ็ด ปริศนาปราการ ห้าแฉก
ฉันอยากจะรู้นะสิ ว่าสมบัติที่เจ้านั่นหมายตา มันคืออะไร
ภาคนี้นะครับ แต่ละซีนน่าจดจำมากๆ ทั้งจอมโจรคิดเอ่ย ทั้งโมเมนต์ให้จิ้นของสาววายเอ่ย ทั้งโมเมนต์เฮจิคาซึฮะเอ่ย ทั้งตัวละครลับที่โผล่มาในท้ายเครดิตที่โคตรเซอร์ไพรส์และเซอร์ไพรส์ใหญ่สำหรับแฟนโคนัน แม้ภาคนี้จะไม่ใช่เส้นเรื่องหลัก แต่ก็เป็นเซอร์ไพรส์ ที่อู้เซอร์ไพรส์ใช้ได้เลยนะ ทั้งของพ่อโคนันเองที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับมันก็สนุกมากแหละ แล้วก็ service แฟนไปแบบฟินๆกันเลยนะ โดยพล็อตเรื่องแน่นอนครับในฐานะแฟนโคนันถือว่าสดใหม่เลยครับ ต่างจากภาคที่แล้วแล้วพอสมควร เขาปูความสัมพันธ์ตัวละครได้ดี เนื้อหาก็เข้มข้น แต่ระหว่างการดำเนินเรื่อง ผมดันติดขัดตรงที่เขาไม่ขยี้บางอย่าง ให้สุดจนทำให้ความข้นน้อยลง เหลือแต่ความเข้มที่ยังคงเข้มอยู่ อีกอย่างหนังยังจับทางได้ง่ายครับ การคลี่ปมปริศนาดูง่ายเกินไป คงเพราะว่าดำเนินเรื่องไวด้วยแหละ สังเกตได้จากบางซีนครับที่เร่งรีบเกินไปจนปมปริศนาดูเบาบางไปในช่วงท้าย แต่ช่วงแรกคือการสืบสวนของแท้เลยครับ จัดเต็มให้ทุกอย่างเน้นการสืบสวนและให้แอคชั่นน้อยลง ซึ่งถือว่าดีเพราะว่าภาคก่อนๆแอคชั่นอย่างเยอะเลยครับปริศนาการสืบสวนนี่ค่อนข้างที่จะเบาๆเลย แม้ว่าปริศนาจะไม่ซับซ้อนมากนะครับ แต่ก็ชอบตรงที่เขาหยิบประวัติศาสตร์ช่วงยุคเปลี่ยนผ่านรัฐบาลสมัยเมจิ ใส่เข้ามาให้เราได้รู้จักรองหัวหน้าปีศาจแห่งชินเซนกุมิอย่างฮิจิกาตะโทชิโซ แล้วก็หยิบช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองมานะครับ เล่นเสริมเชื่อมโยงปริศนาของสองยุคสมัยเข้าด้วยกัน พร้อมมอบกลอนที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์มาเสริมเติมในปริศนาครั้งนี้ด้วย รวมถึงตัวดาบเองเช่นกันนะครับ จึงทำให้คนรักประวัติศาสตร์อย่างผมค่อนข้างถูกใจสิ่งนี้มากๆ แถมมีดาบคู่ใจของฮิจิกาตะโผล่มาในนี้อีกด้วย ไม่ใช่แค่นั้น ป้อมในฮาโกดาเตะก็เป็นสถานที่ที่ใช้ เป็นจิ๊กซอว์ของปริศนาอีกด้วยนะครับ ป้อมดาวห้าแฉก แล้วเขาก็เอาสถานที่ตรงนั้นน่ะมาใส่ในมูวี่แล้วทำออกมาได้สวยมาก ป้อมโกเรียวกากุนะครับทำออกมา สวยมาก ใน The Movie คือสวยมาก แต่ยังก่อนยังไม่ถึงส่วนที่ผมจะพูดนะครับ มันยังไม่ใช่ส่วนที่ผมจะพูดถึงนะครับ งานสร้างขอกลับมาที่เดิมก่อน คือช่วงไขคดีอะครับ เขาก็หยอดจังหวะเส้นทางรักของเฮจิมาตลอดทางนะ ทำให้คนดูสนใจประเด็นสองประเด็นนี้พร้อมกัน ได้และชวนให้ติดตามทั้งสองประเด็นนี้ไปยันจบเรื่องได้แบบน่าแปลก ที่บอกว่าแปลกคือเขาสามารถให้คนดูสนใจสองประเด็นพร้อมกันได้นี่แหละครับ อีกทั้งยังเอาเรื่องราวในเส้นเรื่องหลักมาเสริมความฮาในเส้นทางการสารภาพรักของเฮจิอีก ทำให้เราสนุกสนานไปกับตัวละครมากขึ้นไปอีก เรียกเสียงหัวเราะพร้อมพาจิ้นระหว่างตัวละครเฮจิกับจอห์นโจรคิดเข้าไปอีก เรียกว่า service เต็มที่อมยิ้มกันแบบเป็นแถบๆซึ่งถ้าอยากรู้ว่าคู่เฮจิลงเอยได้ไหมก็ไปดูกันเอาเองในหนังนะครับ ดูให้จบอย่าลุกไปไหนแม้ว่าเพลงจะจบแล้วก็ตาม สรุปก็คือภาคนี้นะครับชั้นเชิงในการเล่าเรื่องเนี่ยยังคงเป็นเอกลักษณ์อยู่ สร้างความประทับใจให้เราได้เหมือนเคย ทีนี้ครับตัวละครบอกเลยครับว่าภาคนี้ตัวละครเยอะมาก หน้าเก่าหน้าใหม่มาหมด จอมโจรคิดเอ่ยเอาโกเอยมาหมดเลยครับมาหมดเลยแล้วทุกตัวละครคือมี airtime ที่เหมาะสม มีจังหวะการโผล่มาที่ เหมาะสมด้วย บางจังหวะช่วยคลี่ปมบางประเด็นได้ และช่วยดำเนินเรื่องให้ราบรื่นขึ้นไปอีก character ในภาคนี้เลยมีความหลากหลายกว่าทุกภาคที่ผ่านมา และดูมีสีสันมีลูกเล่นที่น่าประทับใจ แถมยังมีตัวละครลับสุดยอดที่เขย่าวงการแฟนพันธุ์แท้โคนันได้พอสมควร จากที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าตัวละครลับตัวนั้นเป็นยังไง เขาก็มีประกาศกันมาบ้างแล้ว แต่พวกเราเดากันว่า เขาจะเล่าในอีกแบบหนึ่งแต่ไม่คิดว่าจะโผล่มาในแบบนี้ เรียกว่ากรี๊ดเลยดีกว่า ผมเองยังยิ้มพยักหน้าถูกใจที่ได้เห็นตัวละครลับตัวนี้เลยครับ แม้จะไม่ใช่เส้นเรื่องหลักก็ตาม แต่การได้เห็นก็ถือว่าสุดมากฟินมาก มาทีนี้งานภาพขอบอกก่อนครับว่าภาคนี้เผ่าเยอะไม่มาก แต่ที่เห็นชัดๆเลยคือมือของโคนันที่มีนิ้วยาวมากๆครับ จนไม่คิดว่านั่นมือเด็ก อีกอันก็สเกลความสูงที่ผิดเพี้ยนของโคนันในบางซีนครับ และบางซีนลายเส้นตัวโคนันเอง นั่นแหละครับที่มีหน้าตาทรงผมแปลกออกไป แถมยังมีการแซวลายเส้นตัวเองที่วาดหน้าคล้ายกันได้ขำมาก แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น เพราะว่าเอาตรงๆภาคนี้ภาพสวย สมจริงโคตรๆไม่อยากคิดว่า ไอแม็กซ์ จะสวยขนาดไหนนะครับ เขาเล่นแสงสีได้สมจริงโคตรๆดีกว่าภาคยี่สิบหกมาก ในแง่ของการเล่นสีและแสง คือยิ่งฉากหลังยิ่งสวยเข้าไปใหญ่ครับ เขาวาดป้อมดาวห้าแฉก ได้สวยมากๆ ยิ่งตอนกลางคืนคือ โอ้โห การเล่นแสงสีโอ้โหสมจริงสวยมากๆครับแล้วก็น่าไปตามรอยมากๆฮาโกดาเตะ แถมในหนังยังมีการหยอดและพูดถึงสถานที่เที่ยว ไปด้วยครับดูจากการที่ตัวละครถือแผนที่ และ mark ไว้เหมือนบอกกับคนดูว่ามาเที่ยวสิ ที่เที่ยวสวยๆเยอะนะมากันเลยที่เที่ยวสวยๆเยอะมาเลย เป็นการโปรโมทที่ปังมากครับโปรโมทการท่องเที่ยวได้ดีพร้อมมอบสเกลภาพของวิวทิวทัศน์ในแต่ละสถานที่ที่ น่าไปมากๆอีกมันสวยมากครับและโปรโมทการท่องเที่ยว ได้ดีมากๆเกินกว่า movie ทุกภาคเลยคือทุก movie ทุกภาคแทบจะไม่มีการโปรโมทการท่องเที่ยวเลยยกเว้นบางภาคแต่ภาคนี้โปรโมทเต็มที่เลยครับทุกภาคคือจะมาเทียบได้ก็ไม่มีไม่มีภาคไหนเทียบได้เลยภาคนี้โปรโมทสุดๆเลยซึ่งก็เป็นข้อดีสุดๆในการตามรอยแหละครับเขาให้เราเห็นหลายมุมจริงๆครับในฮาโกดาเตะ ภาคนี้วาดฉากได้ยอดเยี่ยมกับวลีโปรโมทจนผมอยากไปครับกับวลีวิว ล้านดอลลาร์ หรือวิวร้อยล้านเยนครับ แล้วซีนนั้นนะอย่างสวยเลยเห็นใน The Movie แล้วแบบโอ้โห เข้าใจเลยครับว่าทำไมวิวมันถึงหลักล้านดอลลาร์ตัวหนังเก็บรายละเอียดได้ดีชิบหายเลยครับการเคลื่อนไหวตัวละครภาคนี้ก็ smooth ไหลลื่นดูใส่ใจกับ dynamic ตัวละครเอามากๆส่วนแอคชั่นภาคนี้ผมว่าน้อยลงเมื่อเทียบกับภาคก่อนๆแล้วก็ดูไม่ค่อยหวือหวาเท่าภาคก่อนที่ระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับ ระเบิดป้อมกลางน้ำไม่หวือหวามากแต่เวอร์และแหกกฎฟิสิกส์สุดๆแถมซีนประดาบก็สวยงามและเท่ด้วยครับ ทักษะต่างๆหนังก็ถ่ายทอดออกมาสวยงามไหลลื่นอีกโคนันก็ยังคงเท่และก็เวอร์กับการเล่นสเก็ตบอร์ดคู่ใจของเขานะครับเฮจิก็เวอร์ครับแหกกฎฟิสิกส์เหมือนกันในการฟันดาบกลางเวหาดมกาวจะจัดเลยครับซีนนั้นสนุกมากครับความเวอร์ตรงนี้แหละครับที่ทำให้ The Movie Conan เนี่ยมีเสน่ห์และเอกลักษณ์ที่น่าติดตามเออลืมพูดถึงฉากเปิดตัวสุดคลาสสิกครับอย่างเออผมคือคุโดชินิจิบาบาบายันถึง ตัวจะเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ คือ intro ครับทำมาโคตรสวย มุมกล้องการตัดต่อโคตรสวยโคตรเท่ธีมญี่ปุ่นสุดเท่โดนใจมากครับเปิดตัวได้สวยของแท้เลยส่วนภาคไทยเฮจิกลับมาเหน่อแล้วครับ แล้วแรกๆคืออาจจะไม่ชินแต่พอฟังไปเรื่อยๆครับอู้ชินนะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีหลุดขำบ้างแต่พอชินแล้วคือเฮ้ย กลับมาเหน่อแล้วก็ดีนะเนี่ยสรุปก็ภาคไทยก็ภาคเดียวเรื่องครับ เพลงก็ยังคงเลือกมาดีเหมือนเคยกับเพลงปิดภาคนี้อะครับที่ว้าวเพราะมากฟังเพลินด้วย เพียงแต่เสียดายครับที่ไม่รู้ทำไมภาคนี้รอบในไทยมันน้อยมากๆน้อยจนผมโมโหหนังไทยที่มาเบียดรอบเบียดโรงคือมันฉายโรงเดียวกับโคนันแล้วมันเบียดจนเหลือสองรอบไงแล้วเรื่องที่ว่าเนี่ยคือเรื่องที่ผมรีวิวไปแล้วครับว่าห่วยสำหรับผมแค่ไหน แถมยังมีอีกเรื่องครับที่ได้โควต้าโรงใหญ่รอบเยอะแต่เนื้อหาแม่ง ไม่น่าพอใจเลยครับ พอนึกแล้วก็หงุดหงิดที่ตัวหนังโคนันรอบนี้เนี่ย ใน The Movie ภาคนี้เนี่ยรอบมันน้อยครับทำให้ผมซ้ำบ่อยๆไม่ได้แถมคนจะดูก็ต้องกะเวลาอีกครับ แค้นมากครับอันนี้ส่วนตัวจริงๆส่วนตัวจริงๆ ส่วนโคนัน The Movie ภาคนี้เหรอครับฉันขอเอาคืนเรื่องจูบหน่อยเถอะจอมโจรคีดเต็มสิบเลยครับ คะแนน แปดจุดห้า เต็มสิบสิครับรออะไรผมชอบขนาดนี้ทุกคนก็ต้องรีบไปดูนะครับเพราะว่าอีเวนต์วันแม่เนี่ยจะทำให้รอบโคนันน้อยลงเพราะเขาจะเอาหนังที่เอาออกไปแล้วเนี่ยที่เป็นประเภทครอบครัวกลับมา ทำให้โคนันเนี่ย รอบอาจจะน้อยลงไปอีกนะครับและไม่รู้ด้วยว่าหลังจบอีเวนต์จะมีรอบเพิ่มไหมเพราะงั้นรีบไปดูกันนะครับ ส่วนใครฟังมาถึงจุดนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามีอะไรเข้าไปอยู่ในคอผมไม่รู้นะครับผมก็เลยพูดดีขาดและพูดไม่ชัดนะครับผมขออภัยจริงๆตอนนี้ผมหายใจเริ่มไม่ค่อยออกแล้ว <coughs> ขออนุญาตไปอ้วกก่อนนะครับเพราะว่ามันมีอะไรติดคอ นะครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปดูหนังให้สนุกครับ Adios
ไปเลย ยอดนักสืบจิ๋วโคนันเดอะมูฟวี่ปริศนาปราการห้าแฉก